ลูซี่น่ะเป็นเลขานุการโต๊ะของเธอน่ะรกเต็มไปหมดเลยโอ้ยต้องดื่มกาแฟอีกแล้ว เมื่อไหร่เอกสารพวกนี้จะจบสักทีฉันจะเริ่มทนไม่ไหวแล้วนะ
Uh-huh.
โอ้ยแต่ว่าเงินเดือนก็ยังน้อยอยู่ดีอะสวัสดีค่ะฉันมาพบคุณโรเจอร์นะคะเชิญนั่งได้ไหมอย่ามากวนนะ
Okay.
ไม่เห็นจะต้องพูดขนาดนั้นเลยอะ
Hmm.
คุณโรเจอร์มีคนมาพบคุณค่ะ เฮ้ยผมฉัน สมน้ำหน้าแล้วไหมล่ะเดี๋ยวเสื้อขาวนี่มันน่าเบื่อจังเลยแต่ว่า Post-it เนี่ยมีหลายสีนะอยากจะใส่ชุดแบบนี้จังเลย <laughs> มาถูกที่แล้วล่ะว้าวมี
Hello.
Post-it เยอะเลย มานี่มา สวยใช่ไหมแต่ว่าเหมือนขาดอะไรไป ใส่เข็มขัดก็แล้วกัน
Hmm.
Uh-huh.
ฉันชอบอันเนี้ย พันเทปได้เลยนะ แล้วก็ทำสร้อยคอจากคลิปหนีบกระดาษ
Wow.
ตอนนี้โลกของลูซี่ก็ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป สวยแล้วก็สวย
Yay!
อ๋อสวยจริงๆค่ะแต่เมื่อไหร่คุณโรเจอร์จะมา
Hey!
อะไรจ๊ะฉันไม่สนหรอกบายฉันจะไปเกาะสวรรค์ที่ฮาวายน่ะเฮ้ยฉันจะให้คะแนนแค่1 ดาวเลยนะบริการแย่มาก กระดาษพวกนี้ไม่ใช้แล้ว เอาที่ล็อกออกเลย จากนั้นก็คลุมข้างในด้วยแผ่นโฟม แล้วก็ตกแต่งด้วยพฤกษา ทีนี้ก็กรีดเส้นเลย ส่วนพื้นก็จะทำมาจากสไตโรโฟม จากนั้นก็ใส่ที่รองจานติดเอาไว้แบบนี้ เอามาตั้งไว้ด้านหน้า2 อัน แล้วก็ใส่ต้นไม้ปลอมลงไปแบบนี้ กบเหลาดินสอเหรอมานี่มา ทำเป็นฝักบัวเลย แล้วก็ใส่กระจกใส่ชั้นวาง นี่คือห้องอาบน้ำใหม่ล่าสุดสไตล์ฮาวาย อาบน้ำตอนเช้าเนี่ยสดชื่นจังเลยนะ เพื่อนๆว่ามา ซูซานมาอาบน้ำเหรอ เย้ ดีจังเลย ฉันน่ะชอบร้องเพลงในห้องน้ำ
Uh-huh.
Hmm.
แต่ว่าครั้งนี้เธอมีเพื่อนด้วยนะ
Wow.
เสียงเธอไพเราะจังเลย ตกใจหมดเลย นี่เธอเป็นนักร้องเหรอ ไม่ ฉันแค่อยากจะร้องเพลงตอนที่อาบน้ำอ่ะ งั้นเธอมาจอยกับฉันแม่พ่อแม่ฉันน่ะเป็นนักดนตรีนะ เดี๋ยวไปเอาไมโครโฟนมาให้ เอาไปสิ
Wow.
โอ้โห กลายเป็นคอนเสิร์ตไปซะแล้ว รู้สึกจะมีงานการกุศลในเมืองนะเนี่ย เอมมี่น่ะเป็นนักออกแบบเฟอร์นิเจอร์
Hey!
ค่ะมาดื่มกาแฟแล้วก็เค้กยามเช้าอร่อยดีจัง
Hmm.
แล้วก็ไปเดินช้อปปิ้งด้วยดีกว่า
Uh-huh.
อะไรอ่ะ
Hmm.
เชิญเลือกซื้อสินค้าหรือมาขายต่อเราได้เลยค่ะสัตว์ทั้งหลายยังต้องการความช่วยเหลือจากคุณนะอ๋อดีจังเลย
Uh-huh.
นำลูกบอลโฟมมาได้เลย แล้วก็ติดหมุดสีทองลงไป จากนั้นก็ใส่ขาด้านล่าง อย่าลืมหมอนที่ทำมาจากผ้าสีแดงนะ แล้วก็ปักแบบนี้เลย อ๋อโห เก้าอี้เนี้ยไม่เหมือนใครแถมยังสวยหรูหรา ได้เวลางานประมูลการกุศลแล้วล่ะ คุณป้าคนนี้อยากจะซื้อกระเป๋าแล้วก็ภาพวาด ขอจ่ายเงินสดนะจ๊ะ
Okay.
เอาไปช่วยสัตว์ทั้งหลายนะ
Thank you.
แล้วเอมมี่ก็เอาเก้าอี้มาขาย
Wow.
ฉันอยากจะช่วยด้วยค่ะ โอ้เก้าอี้สวยจังเลยค่ะ ขอบคุณที่ร่วมในงานการกุศลครั้งนี้นะคะยินดีอยู่แล้วค่ะ
Wow.
สวยจังเลยฉันไม่เคยเห็นเก้าอี้อะไรสวยขนาดนี้มาก่อน
Unbelievable.
ฉันอยากซื้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ทีนี้งานการกุศลของเราก็มียอดเงินบริจาคเยอะเลยสัตว์ทั้งหลายจะได้มีบ้านแล้วก็มีอาหารกินอย่างอิ่มสบาย กระเป๋าดินสอจะกลายเป็นเต็นท์
Hey!
ติดแผ่นโฟมด้านในเลย แล้วก็เจาะหน้าต่างข้างๆเลย ตกแต่งกรอบด้วยนะ แล้วก็ต่อพื้น นี่ไงเต็นท์น่ะ แล้วก็ตกแต่งไปด้วยดอกไม้แล้วก็พุ่มไม้ ได้เวลาไปแคมปิ้งแล้ว เอาละจ้ะเด็กๆตามมาได้เลย เด็กๆจ้ะอีกไม่นานเวทมนต์ก็จะมาปรากฏตรงหน้าของเรา เรามาขอพรกันนะเอาละถือหินเอาไว้แบบนี้
Uh-huh.
แล้วก็ขอพรในใจ จากนั้นก็โยนลงไปได้เลย ฉันอยากจะได้ผ้าห่มสำหรับเด็กๆ แล้วมันก็เป็นจริงขออีกอย่างมาร์ชเมลโล่นะ
Wow.
แต่จะจุดไฟยังไงอะ
Hmm.
ไม่เป็นไรจ้ะ ขอไฟหน่อย ว้าวพรเป็นจริงจริงๆด้วยอะเย้ <laughs> เด็กๆกินมาร์ชเมลโล่ใหญ่เลย ขอนอนใกล้ๆบ่อน้ำพิเศษหน่อยได้ไหมฮะ
Please.
น่าจะได้นะ บ่อน้ำจ๋าพวกเราขอเต้นหน่อย ว้าว เจ๋งจังเลย เอาล่ะฝันดีนะจ๊ะเด็กๆ วันนี้เจ๋งสุดๆเลยนะ เด็กๆนอนพักในเต็นท์ส่วนคุณครูก็มานอนผิงไฟข้างนอก อ๋อเกิดอะไรขึ้นในห้องนี้เนี่ย เฮ้ยในที่สุดก็เสร็จสักทีนั่งตรงนี้มาเป็น 5-6 ชั่วโมงแล้วอยากจะวาดรูปให้เสร็จจังเลย อ่ะใส่ผ้ากันเปื้อนซะก่อนพู่กันเหรอ <laughs> ได้แล้วมาจินตนาการต่อดีกว่า
Wow.
อุ๊ย <laughs> เปื้อนเลย แต่มันก็สวยอยู่ดีนะวันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆเลย
Uh-huh.
ทีนี้ก็มาร่างภาพ โอ๊ยเจ็บหลังจังเลยสงสัยต้องเปลี่ยนเก้าอี้แล้วล่ะตรงนี้ก็ไม่โอเคโอ๊ยนั่งยังไงให้หายปวดหลังดีหรือว่าบนพื้นดีไม่เลย
Ouch!
อ๋อฉันรู้แล้ว
Uh-huh.
เราจะหยอดกาวร้อนบนนี้ ลูบิจ๋าขอสีน้ำหน่อยไง <laughs> ฐานของเรานั้นก็จะทำมาจากสไตโลโฟม แล้วก็ใส่ฟองน้ำแบบนี้ได้เลย อ๋อดินสอเยอะจุงแต่ว่าจะต้องใช้พวกนี้ก็พอแล้ว แล้วก็ติดพนักพิงด้านหลัง โซฟาสุดเก๋สำหรับนักศิลปะ ว้าวไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีเก้าอี้แบบเนี้ยสวยจังสีก็สวยนั่งก็สบายแถมยังทำให้มีไอเดียเยอะเลยลอร่าวาดรูปจนเพลินจนเผลอหลับไปเลย เฮ้ยดีจังเลยนะวันนี้ออกไปเดินเล่นสูดอากาศดีกว่า
Wow.
เอ้าฝนตกเฉยอ๋ออุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตารอแต่ไม่เป็นไรกางร่มไปก็ได้แล้วลอร่าก็ไปที่สวนสาธารณะที่เธอชอบเอ้าฝนหยุดตกแล้วนี่นะโอ้ยร้อนจังเลยสงสัยต้องดื่มน้ำแล้วล่ะ น้ำอัดลมดีจังแต่ว่าแสบตาจัง laliluช่วยหน่อย เราจะตัดกรรไกรนะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยล่ะ มาทำกรอบแว่นกัน แล้วก็ใส่เลนส์ accessory สุดเก๋จะทำให้ตาของลอร่าไม่แสบแล้วดีขึ้นเยอะเลย
Thank you.
ทีนี้ก็ไปอาบแดดได้เลยนะเนี่ย เอ๊ะเลือกอะไรดี วงกลมแล้วกัน วงกลมของเราก็จะกลายเป็นเทปก็แล้วกันริบบิ้นเหรอดีเลย จากนั้นก็ใส่ริบบิ้นอีก แล้วก็ใส่กระดาษโฟม glitter จากนั้นก็ถักเปียได้เลยนะ อ๋อนี่คือชิงช้านี่นะ ร็อกซี่ออกมาเดินเล่นกับน้องหมา อ้าวที่นั่งว่างอยู่ฉันไปนั่งนะส่วนเธอก็เล่นตามสบาย <laughs> อยากเล่นเหรอ มาไปเร็ว ไปเก็บมา เอ้าไปไหนแล้ว ฮัลโหลพจมานเธอไปไหนแล้ว
Hey!
อ๋ออยู่นี่นี่เอง อ๋อชิงช้านี่ของใครอ่ะ โอเคนั่งด้วยกันมา เย้ เตรียมตัวพร้อมไป <laughs> นี่คือการแข่งขันกบเหลานี่นะแกะออกมาเลย แล้วก็ติดแผ่นโฟมเข้าไปจากนั้นก็ติดหลังคาได้เลยนะ ติดล้อทั้งสองอัน ติดโบสีขาว แล้วก็ติดลงไปที่ฐานรถเข็นเด็กได้แล้วมาเราไปกันเลย คุณแม่กับคุณลูกออกมาเดินเล่นที่สวน ส่วนแนนซี่เองก็ต้องอุ้มลูกอยู่ตลอดเวลาส่วนโซอี้นั้นมีรถเข็นอันสวยหรูตอนที่ลูกๆกำลังหลับอยู่คุณแม่ก็กินไอติมกันอ๋อฉันเองก็อยากจะกินไอศครีมจังเลยแต่ว่าลูกร้องแบบนี้ทำไงได้ขอไอศครีมที่หนึ่งค่ะ
Okay.
อุ้มลูกไปกินไอศครีมไปไม่โอเคเลยนะ ปากเธอเปื้อนนะเดี๋ยวเช็ดให้นะ <laughs> ขอบใจจะได้ไม่น้อยที่ฉันมีเงินซื้อรถเข็นนะ วาดรูปเท้าลงบนยางลบ จากนั้นก็ใส่ฐานสีแดงสวยๆ รองเท้าของเราจะมัดด้วยริบบิ้นน่ะ รองเท้าคู่นี้ดังมากเลยนะ
Hey!
โอ้ยเบื่อจังมีเวลาว่างเยอะเกินทำอะไรดีนะอ๋อรู้แล้วแบบนี้ก็ต้องช้อปปิ้งเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าดีกว่า
Uh-huh.
เฮ้ยทนรอไม่ไหวแล้ว
Ah.
ไงเป็นไงบ้างอะ
Hey!
เอ้านึกว่าของมาส่งซะอีกอะดูสิเพนนีฉันออเดอร์คู่ใหม่ว้าวเจ๋งจังเลยอ๋อรองเท้ามาแล้วอะดูสิดูสิว่าฉันซื้ออะไรมา มาเปิดกันเลย
Wow! Yay!
ไม่จริงนะรองเท้าสวยจัง ดูสิใส่แล้วสวยยิ่งกว่าอยู่ในร้านซะอีกนะ ต้องใส่ออกบ้านเร็วๆแล้วล่ะ <laughs> นี่เธอไปเดินเล่นที่เมืองละละเทากันมา
Mm-hmm.